ระวังนะใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีระวัง นะครับนะการการเผยแพร่คำพิพากษาเนี่ยหรือรายงานกระบวนพิจารณาเราไปดูตัวบทกฎหมายนะ ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองเก้าเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะการเผยแพร่โดยสุจริตและนะและเราต้องเป็นคู่ความด้วยถ้าเราไม่เกี่ยวข้อง แล้วเราเอาบางหน้าบางระวังครับ ระวังจะโดนละเมิดหน้าศาลนะไปทำเป็นคอนเทนต์เดี๋ยวจะไปจัดงานที่ธรรมศาสตร์เอาเอาคำพิพากษาไปวิพากษ์วิจารณ์ อย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยอะไรต่างระวังเสี่ยงครับ เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะครับนะ อ่า อ่านะครับอ่ะมีอะไรบ้างครับ อืมนะครับมีอะไรบ้างครับ อืม นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับใครอยากถามอะไรนะ วันนี้มีเห็นมีเครื่องบินตำรวจตำรวจตกแล้วก็มีตำรวจเสียชีวิตอันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจ ขอแสดงความเสียใจตำรวจที่มีอะไรมีรู้สึกอะไรเครื่องเครื่องบินนะเครื่องบินตกหรือไงอ่ะ ผมก็ไม่ได้ติดตามวันนี้ยุ่งซ้อมพยานเนี่ยเรื่องคดีหมิ่นประมาทพรบคอม วันนี้ยุ่งทั้งวัน นะแล้วก็มีก็ไอ้คดีเรื่องเอาเอาที่ดินอุทยานแห่งชาติมาขายนะที่ดินอุทยานแห่งชาติมันซื้อขายไม่ได้นะที่ดินสปกก็ซื้อขายไม่ได้ นะครับที่ดินพปทห้าก็ซื้อขายไม่ได้ นะเพราะว่าที่ดินห้ามโอนก็ซื้อขายไม่ได้ นะครับเพราะนั้นใครก็แล้วแต่ไปซื้อที่ดินที่มันไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นสปกเขตอุทยานซื้อขายไม่ได้ นะเหตุที่ว่า นะวัตถุประสงค์ในการซื้อขายที่ดินที่เขาห้ามซื้อขายก็คือขัดเป็นโมฆะ นะครับเท่ากับเสียเปล่า นะครับแต่ว่าถ้าเราซื้อมาแล้วจ่ายตังมาแล้วมีการส่งมอบการครอบครองแล้วทำประโยชน์แล้ว ไอ้คนที่ขายก็รับเงินรับทองไปแล้วมันจะมาฟ้องขับไล่เราไม่ได้ นะครับมีคำพิพากษาฎีกาเยอะแยะวันนี้ก็นะรับคดีประเภทนี้มาทำนะครับนะมีคนก็มาจ้างเป็นลูกความประจำนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ที่ดินสปกที่ดินอะไรต่างๆที่ดินพบทห้าอะไรพวกนี้มันซื้อขายไม่ได้มันไม่มีเอกสารสิทธิ์แต่ถ้ามีการซื้อขายมาแล้ว วันดีคืนดีเขาจะมาไล่เราไม่ได้เขาเรียกว่าใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต นะก็คือใช้สิทธิ์โดยแกล้งคือหมายถึงว่าคุณเอาที่มาขาย นะครับรับเงินรับทองไปแล้วคุณอ้างว่า การซื้อขายผิดกฎหมายนี้แล้วคุณจะมาฟ้องขับไล่อะไรไม่ได้นะ นะหรือแม้กระทั่งที่ดินสปกที่ดินอะไรต่าง คุณมาขายเสร็จแล้ววันดีคืนดีคุณบอกว่าสัญญาเป็นโมฆะ นะเอาตังค์เข้าไปแล้ว นะครับแล้วจะไล่เขาอันนี้ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตกฎหมายเขาบอกว่านะไอ้ที่ดินที่ห้ามซื้อขายเนี่ยราษฎรจะไป เอ่อไปโต้แย้งไป ยันกับรัฐไม่ได้แต่ราษฎรกับราษฎรด้วยกันยันกันได้ นะครับมีคำพิพากษานะเพราะนั้นใครซื้อซื้อที่ดินผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย ที่ดินป่าสงวนที่ดินอะไรแล้วแต่เนี่ยมันซื้อขายไม่ได้แต่ถ้าคุณทำประโยชน์จ่ายเงินจ่ายทองแล้วไอ้เจ้าของเดิมจะมาไล่คุณไม่ได้ มีคำพิพากษาเยอะ นะครับสปกซื้อขายกันเต็มไปหมดซื้อขายไม่ได้ครับผิดกฎหมายนะ นะครับนะคุณเดชถามมานะ นะครับใครซื้อขายมันก็รู้อยู่แก่ใจนะชื่อมันก็บอกแล้วสปกสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม นะครับนะเอาไปทำสนามกอล์ฟก็เจ้าสัวอะไรอะเนสกาแฟหรืออะไรอะโดนจำคุกไปเห็นไหมไปทำสนามกอล์ฟแถวๆอะไรโคราชหรืออะไรเงี้ยโดนจำคุกอะนะมีแต่สนามกอล์ฟอนุทินยังไม่โดนอะที่โดนไอ้พวกผู้กองธรรมนัสแฉจำได้ไหม นะนพดลหรือใครแฉเรื่องสนามกอล์ฟอนุทินทำไมดูเงียบๆไปนะ แต่สนามกอล์ฟเจ้าสัวเนสกาแฟโดนไปแล้วจำคงจำคุกตั้งเท่าไหร่ไอ้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยเนี่ยสนามกอล์ฟที่มันอยู่ในที่สปกอุทยานแถวแถวเขาใหญ่เนี่ยผมว่ามันน่าจะถูกดำเนินคดีแต่ว่าบางครั้งถ้าเราเส้นใหญ่เส้นโตเราเป็นคนใหญ่คนโตอาจจะพยานหลักฐานไปไม่ถึงมั้ง พี่น้องว่าไง นะเมืองเราถ้าเรามีเส้นมีเงินนะมีพรรคมีพวกนะ คดีความก็มีโอกาสรอด นะครับนะนะครับเพราะฉะนั้นเรามีพรรคมีพวกเนี่ยมันก็สบายใจผมเองผมก็อยากมีพรรคมีพวกนะไปไหนมาไหนก็ นะสบายใจมีพรรคมีพวกนะพี่น้องประชาชนก็หาพรรคหาพวกกันไว้แล้วเรามีเพื่อนมีฝูงนะมีเส้นมีสายมันก็สบายใจ คดีใหญ่ก็กลายเป็นคดีเล็กคดีเล็กก็กลายเป็นไม่มีคดีเพราะฉะนั้นเส้นสายในประเทศไทยก็ยังยังเป็นสิ่งที่ที่จำเป็น นะถ้าเราไม่มีเพื่อนมีฝูงอะไรก็ลำบาก นะผมก็พอมีบ้างนิดหน่อย นะครับนะนะฮะเข้าใจนะจุกรู ผู้ พ่อนายกหนีคดีหรือยังครับยังครับยังนะครับอืมนะครับว่ากันไปครับ อาอาจารย์สอนดีครับสอนมวยด้วยขอบคุณครับเอ่อ เอ่ออะไรครับอืมอืม คดีลักทรัพย์นายจ้างทำไมเยอะจังตอนนี้เยอะฮะคดีลักทรัพย์นายจ้างลูกจ้างขโมยทรัพย์สินนายจ้างต้องระวังคดียักยอก ลูกจ้างไปเก็บเงินเก็บทองแล้วก็เยอะแยะฮะเพราะฉะนั้นใครเป็นนายจ้างก็ต้องระวัง นะครับนะอ่านะฮะเข้าใจไหม นะครับมันมันมันมีคดีลักทรัพย์อะไรเยอะคดีหมิ่นประมาทก็เยอะ นะครับนะหมิ่นประมาทลักทรัพย์ยักยอกอ่าฉ้อโกงปลอมเอกสารฟอกเงินเดี๋ยวนี้เต็มไปหมด นะยาเสพติดต่างๆเยอะแยะ พี่น้องมีคดีอะไรก็ปรึกษาได้นะครับ นะครับนะครับ ทักษิณก็พวกเยอะ ยังไม่เห็นรอดเลยนะครับก็พวกเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นมีพวกทั้งประเทศทักษิณก็มีพวกพวกเสื้อแดงพวก นะพวกเสื้อแดงเสื้อน้ำเงินก็ไม่อยากจะเป็นพวกกับทักษิณแล้วเพราะอะไรผลประโยชน์มันขัดกันน้ำเงินก็อยากมีอำนาจ นะครับคนที่อยากเป็นนายกคนต่อไปก็คืออนุทิน นะพรรคสีน้ำเงินเนี่ยคนนี้แหละว่าที่นายกคนต่อไป นะครับนะถ้าไม่อนุทินก็ลูกชายเนวิน นะครับก็คือนายกคนต่อไปหลังจากอุ้งอิง นะครับพรรคนี้ก็มีทั้งพรรคแดงน้ำเงินรวมกันเราดูต่อหน้าก็เหมือนกับแม่งรักกันแต่ความจริงเปล่าแล้วถ้าเผลอเมื่อไหร่ก็ฟันเพราะอะไรฐานเสียงเดียวกัน นะฐานเสียงคนยากคนจนวันๆก็แจกตังแจกตัง นะไอ้นโยบายประชานิยมในบ้านเมืองชิบหายนะประเทศเราจนแต่ก็แจก ตอนนี้ก็ พี่น้องประชาชนก็บอกเมื่อไหร่จะแจกเมื่อไหร่จะแจกจะไปแจกอะไรล่ะมันจะประเทศจะชิบหายอยู่แล้วนะบ้านเมืองตอนนี้มันลำบากกันนะ นะข้าวของแพง ค่าแรงถูก นะน้ำมันแพงไฟฟ้าแพงทุกอย่างแพงหมด ค่าแรงก็ถูก คือตอนนี้รัฐบาลเพื่อไทยไม่มีปัญญาแก้เศรษฐกิจเลยนะครับของแพงอะไรต่างๆจะเอาเอาของไปขายส่งออกก็สู้เขาไม่ได้โดนภาษีทำเข้าไปโดนจีนเทา ทุกวันนี้ประเทศไทยเราก็เหมือนกับแหล่งระบายสินค้าจีน ผมคุยกับนักธุรกิจนะเนี่ยลูกความก็ อาจารย์ครับประเทศเราเนี่ยตอนนี้ก็สินค้าจีนเต็มไปหมดเราสู้เขาไม่ได้ ภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์มั่งภาษีต่ำมั่ง ทุกวันนี้จีนแม่งก็ดันสินค้าเข้ามาเต็มประเทศเรา ไปทางไหนแม่งมีแต่สินค้าจีนรถเบนซ์รถอะไรต่างๆขายยากหมด รถจีนมันเข้ามารู้สึกอะไรภาษีศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือเท่าไหร่ผมไม่รู้อะขายราคาถูกๆบางคนก็ซื้อ นะอุตสาหกรรมรถไทยก็ระนาวครับ เอารถเข้ามาขายด้วยตั้งไฟแนนซ์ด้วย นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของจีนหมดนะรถราคาถูกด้วย นะแล้วก็ไฟแนนซ์ก็ปล่อยเองอะไรต่างครบวงจร นะบุคลากรเทคโนโลยีอะไรของจีนบางคนไทยก็แทบไม่ได้อะไรทุกวันนี้ บ้านเมืองหนักรัฐบาลก็แก้อะไรไม่ได้นะเราก็ส่งออกอะไรก็สู้เขาไม่ได้ ความรู้ความสามารถก็สู้ไม่ได้รัฐบาลก็ไม่มีงบประมาณในการพัฒนาคนอะไรต่าง คือบ้านเมืองเราตอนนี้ตายอย่างเดียว นะครับนะนะครับ เอ่อท่านคิดว่าเราควรจะแก้ปัญหาอย่างไรดีก็คือเราก็ต้อง ประหยัด นะต้องประหยัดแล้วก็มาพัฒนาศึกษาหาความรู้อย่างโง่ อย่ากินหญ้าหวานทุกวันนี้ก็คนในโซเชียลเนี่ยก็กินหญ้าหวานเยอะเชื่ออะไรง่ายอย่าไปหลงเชื่อ ศึกษาหาความรู้อะไรต่างๆนะศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยนะอยากได้ความรู้ทางกฎหมายก็ฟังทนาย นะอยากรู้ทางทางทางด้านการแพทย์การแพทย์ทำไมฮะการแพทย์ก็ฟังหมออยากรู้เรื่องการคำนวณการก่อสร้างฟังวิศวกรอยากรู้เรื่องการออกแบบ ฟังนักออกแบบ นะครับนะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราฟังเรื่องอะไรเราต้องดูว่าคนนั้นเขามีความรู้จริงไหม นะทนายจริงไหมหรือทนาย นะครับนะนะฮะ นะเข้าใจนะถ้าฟังกฎหมายก็ฟังทนายไม่ใช่ฟังทนาย แนะไปเรื่อยเลอะเทอะไปนะอยากจะฟังเรื่อง เอ่อการรักษาก็ไปไปหาหมอ บางคนก็ไปหาหมอปลอมหมอกระเป๋าตามห้างตามอะไรฉีดไปฉีดมาตาบอดเมื่อเช้าดูข่าวโอ้ยฉีดหน้าเอาฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปตาบอด ครับพี่น้องครับ อย่างผมนี่แม่งแก่แล้วหกสิบกว่าแล้วบางคนบอกพี่เดทำไมหน้าย่นจัง นะก็กูแก่แล้วก็ตามสภาพไม่เป็นไรก็หกสิบสองหกสามแม่งยังไม่ย่นได้กันด้วย นะ คือแก่มันก็คือแก่เราก็ถ้าเรายอมรับสภาพชีวิตแม่งก็ไม่มีอะไรมีความสุข นะครับกาญจนบุรีตอนนี้ร้านอาหารขายของต่างๆปิดตัวเจ๊งไปหมดแล้วครับ นะไม่มีคนจับจ่ายใช้สอยเพราะเศรษฐกิจแย่นี่ครับนี่ไงนี่เขาแจ้งมานะอุ้งอิงอยู่ไหนครับมัวจะไปเที่ยวไหนอยู่นะ นะครับอ่านะครับ ดี เอส ไอ ได้คำพิพากษาสี่สิบเก้าหน้าแล้วนะครับได้ไปแล้วทำอะไรไปทำคอนเทนต์ไง นะครับ ดี เอส ไอ ก็ระวังนะครับผมบอกนะ นะครับระวังนะครับในการที่คุณจะรับคดีมาเนี่ย นะนะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าตำรวจเขาไม่ทำผิดแต่เขาสวนคุณนะ นะผมไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจเขาสวนนะคุณจะไปรับคดีไปแจ้งข้อหาคนนั้นคนนี้ระวังนะครับ ดี เอส ไอ ก็แผลเยอะนะเดี๋ยวก็จะสวนกันนะนะครับนะนะว่าคุณจะทำเพื่ออะไรนะครับเขาสอบสวนกันเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วคุณจะไปอะไรจะไปรับคดีเข้ามาเล่นงานตำรวจ ดี เอส ไอ ก็ต้องระวังเพราะมีคำพิพากษาแล้วชัดเจนแล้วเนี่ย ระวังนะส่วนปานเทพเอาคำพิพากษาไปทำคอนเทนต์ก็ระวัง นะครับนะคุณไม่ใช่คู่ความนะที่เอามาโพสต์ทีละหน้าสองหน้าคุณเป็นใครเกี่ยวข้องอะไรคำพิพากษาถามลูกพี่สนธินะ เขาเคยอยู่ในคุกมาก่อนนะนะในคุกไม่สบายนะถามนะถามลูกพี่นะคุณเอาคำพิพากษามาโพสต์คุณเป็นใครปานเทพคุณเกี่ยวข้องอะไรในคดี แล้วคุณเอามาหน้าเดียว นะนะแล้วก็มาคำมาอธิบาย นะตามความเข้าใจของคุณซึ่งคุณไม่มีความรู้ทางกฎหมายคุณต้องระวังมันเสี่ยงนะ นะครับนะ คำพิพากษาเผยแพร่ได้ไม่ผิดกฎหมายแต่แต่ทำไมครับแต่คุณต้องเป็นคู่ความครับ นะครับถ้าคุณไม่เป็นก็ลองดูสิครับใครอยากเผยแพร่ก็ลองดูนะครับนะเราให้ความรู้กัน นะครับนะคุณเป็นใครล่ะคุณเกี่ยวอะไร นะครับดูให้ดีนะ อืมนะครับนะนะครับ อยากให้ตระกูลชินวัตรเลิกเล่นการเมืองนั่นน่ะสิผมก็อย่างนั้นนะผมว่าเลิกเถอะนะเอ่อ ทักษิณก็เป็นมาแล้วยิ่งลักษณ์ก็เป็นมาแล้วสมชายก็เป็นมาแล้วสมัครก็เป็นมาแล้ว แล้วก็ใครเศรษฐาก็เป็นมาแล้วอุ้งอิงก็เป็นผมว่ามันเหมือนกับว่าคุณจะเป็นนายกตระกูลเดียวหรือไงเปลี่ยนคนอื่นให้เขาเป็นบ้าง นะครับให้คนให้เขาเป็นบ้าง นะครับอ่านะครับอ่านะครับนะฮะ นะครับอืมนะฮะมีอะไรบ้างครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ แน็กชาลีถูกงัดบ้านยกเขาเกี้ยงอืมอันนี้ก็ต้องระวังนะโจรผู้ร้ายแม่งเยอะ ทรัพย์สินเงินทองก็อย่ามาใส่ไว้ที่บ้านเยอะอย่าเก็บแก้วแหวนเงินทองก็ซุกซ่อนให้ดี นะครับคนขโมยนะแม่งมีทั้งคนภายในบ้านนอกบ้านนะ ลูกหลานบางทีแม่งก็ขโมยเมียก็ขโมยนะเมีย นะครับก็ขโมยเหมือนกัน นะครับนะโจรผู้ร้ายแม่งเยอะ สมัยนี้ก็ไว้ใจอะไรกันไม่ได้จริงไหมครับพี่น้องครับใครเห็นพี่เห็นด้วยกับพี่เดครับเงินทองก็ต้องระวังใช้ประหยัด อืมอ่า คนทั่วไป นะให้ความรู้เรื่องศาลเรื่องคดีไม่ค่อยฟังฟังแต่โซเชียลนี่แหละพวกนี้แหละ นะครับมันก็คือต้องพัฒนาเราจะฟังเรื่องคดีเราต้องหาความรู้ไม่ใช่ไปเชื่อไอ้ใครตะใครก็ไม่รู้ ศาลตัดสินก็ไม่เชื่อเชื่อไอ้พวกโซเชียล มาก็โดนเขาจูงจมูกบ้างอะไรบ้างก็ฝากไว้ นะครับอืมนะครับ โดนเมาแล้วขับทำยังไงดีครับก็รับสาภาพ ทำผิดก็รับสาภาพศาลท่านก็ลดโทษไปเดี๋ยวก็ไปบำเพ็ญประโยชน์ก็ไม่มีอะไรก็เสียค่าปรับไป นะครับเมาก็อย่าขับครับนั่งแก๊ปนั่งอะไรครับจอดรถแม่งทิ้งไว้นะ นั่งแก๊ปกลับ นะหรือไม่ก็ให้เมียมาขับกลับไป หรือไปไหนมาไหนก็พาเมียไปด้วย ไปไหนมาไหนก็นะพกเมียไปด้วยพกเมียไปด้วยนะครับก็ก็ดีครับเมียมีชู้หย่ากันแล้วฟ้องชู้ได้ได้ครับ นะครับถ้าเกิดมีชู้ในช่วงที่ยังไม่ได้หย่าพอหย่าเสร็จก็ยังฟ้องได้เพราะ เพราะความผิดนะการกระทำละเมิดมันเกิดในช่วงที่เราเป็นผัวเมียเมียจดทะเบียนนะครับได้ครับ นะครับ